รายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 4 ดิฉันนางสาวมริวรรณ มรี สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ขณะนี้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน ตำบลอุบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่การสอนคือเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และยังเป็นครูกลุ่มสาระภาษาไทย พร้อมทั้งยังปฏิบัติงานสอนทุกกลุ่มสาระของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปฏิบัติงานการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คือ วิชาลูกเสือเนตรนารี การปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายก็คือ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน และเป็นหัวหน้าฝ่ายงบประมาณ และยังปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ตามคำสั่งผู้อำนวยการของโรงเรียนค่ะ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ในหมวดที่ 1 ผลการประเมินปฏิบัติตน ด้านที่ 1 การรักษาวินัย ดิฉันปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับ ข้อกำหนดเพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสมตามองค์กรค่ะ ด้านที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ดิฉันปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ในวันสำคัญทางศาสนาจะนำนักเรียนเข้าวัดเพื่อทำกิจกรรมทางศาสนา และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ค่ะ ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันมีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอค่ะ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียนค่ะ ในหมวดที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ดิฉันมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อวางแผนการเรียนรู้ค่ะ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน มีการสอนสอดแทรกปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกันของผู้อื่นค่ะ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง ดิฉันเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในโรงเรียนและชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ให้ทันต่อการเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอค่ะ ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ดิฉันเข้าร่วมการประชุมประจำเดือน และร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ กับคณะครูในโรงเรียนได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพค่ะ ด้านที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ดิฉันมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันนำนักเรียนเข้าใช้สื่อเทคโนโลยี โดยใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นหาข้อมูล นำโทรศัพท์มือถือมาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ
You make me feel so.